สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องของพี่เองนะครับช่องชื่อช่องชื่อ I'm from Tea Time นะครับ หลายๆคนคงงงกับชื่อช่องพี่เหมือนกันนะครับ วันนี้พี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Q and A นะครับ ฉลองครบหมื่น sub แล้วกันนะครับ พี่คงไม่ได้มีอะไรมาแจกนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินนะฮะอ่ะสั้นๆง่ายๆเลยนะครับถามว่าอยากแจกไหมอยากแจกนะครับ แต่ว่าพี่ไม่มีเงินนะครับอ่ะโอเค ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครผิดหวังโอ้พี่หมื่น sub แล้วทำไมพี่ไม่แจกของอะไรอย่างนี้นะครับ พี่ไม่มีเงินจริงๆนะครับ โอเค เอ่อคำถามคลิปนี้สำหรับในคอมเมนต์นะครับ พี่เปิดให้ถามนะครับ ได้ทุกเรื่องนะครับใน เอ่อทุกเรื่องแล้วกันนะครับ ในเกี่ยวกับชีวิตพี่นะครับเอ่อขอไม่เกี่ยวกับเกมนะครับ นอกจากว่าแบบโอ้พี่เล่นเกมอะไรบ้างนะครับ พี่เล่น map อะไรบ้าง อันนี้โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าถามเกี่ยวกับ ดี พี เอส ตรงนี้ตีตัวนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับ map เจาะจงนะครับ พี่ขอไม่ถามแล้วกันนะครับเออพี่ขอไม่ตอบไม่ใช่พี่ขอไม่ถามอ่ะโอเคนะครับโทษที ก็คือแรกๆพี่จะบอกว่าขอไม่ให้ถามเออแต่พี่ขอไม่ถามเฉยเลยนะครับ ตอนนี้ลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับ เอ่อขอบอกข้อมูลคร่าวๆของตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ พี่เกิดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ โอเค พี่อายุ สิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับ ตอนนี้กำลังจะ ยี่สิบ ในปีหน้านะครับ เดือนเจ็ดนะครับ โอเค <laughs> อันนี้คงละเอียดไปหน่อยนะครับเอ่อแม่พี่ชื่ออ่าเดี๋ยวไม่ใช่นะครับเราเล่นนะ <laughs> โอเคนะครับ เอ่อคลิปนี้คงไม่ได้มายาวๆนะครับ อันนี้ที่คงมาทำคลิปสั้นๆนะครับ สั้นๆง่ายๆ แล้วก็เปิดให้ถามกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งคลิปนี้ไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็กลับมาตอบนะครับ เดี๋ยวเอ่อส่วนคลิปที่เคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับ พี่จะขอออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เอาคำถามในคลิปนั้นมาตอบแล้วกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า มีเหตุผลบางอย่างนะครับ ก็คือขอไม่บอกเรื่องเหตุผลนะครับ แต่ว่าพี่ขอเอาเป็นคลิป Q and A คลิปนี้นะครับ ถามได้ทุกเรื่องนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยนะครับ ว่าทำไมพี่ถึงช่างตั้งชื่อช่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือตอบสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือชื่อช่องพี่ ตั้งโดยรวมกับคำพูดของ ชีวิตประจำวันของพี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดถ้ามีคนถามอยากรู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ใน map ที่ เป็น map ไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ map นี้สวยมากนะ พี่ชอบนะครับ โอเค บรรยากาศก็ดีนะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคำถามพี่ก็จะมาตอบนะครับคลิปนี้พี่จะทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ใครที่ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับ โอเค คลิปนี้คงมาแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิป Q and A หน้าแล้วกันนะครับ อ่ะบ๊ายบายครับ